มาไกลอยู่เด้มาไกลอยู่เด้ เพิ่นเดิน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อนี้มาลงมาทอดเทียนเนาะค่ะ
พระอาจารย์
มื้อนี้มาทอดเทียน คุณแม่ก็มา อั่น ร้องสารพันเนาะค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดบ่ออกดอกพุ่นน่ะ
บ้านคำ
เฮ็ด
มะโฮ วัดบ้านคำมะโฮ งามแท้ เบิ่งพี่น้อง สวยสวย บ้านค่ะ มานำกันค่ะ บ้านหนองบัวนำกันค่ะ
หลวงพ่อบ้านเขาเจ้าบ่บอกบ่ว่าบ่ให้ว่านะโมตัสสะ หลวงพ่อบ้านเฮาบ่บอกเด้เนาะ
เพิ่นว่าบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ว่า
ห้ามบ่ให้ว่านะโมตัสสะเด็ดขาด
<laughs>
รายงานตัวแล้วนำเลย
สวัสดีค่ะ
คนมาหลายแล้วตอนนี้
ผู้บ้านอยู่ใกล้
วัดป่าบ้านคำปะโฮ
คือว่า
คือ คือหมอลำค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
เชิญนะครับลงทะเบียนกัน เราสตรีจึงได้มาทอดเทียน ชุมนุมเป็นก่อนบรรเลง ชุมนุมและเป็นก่อนบรรเลงเสียงวิเววังเวงไม่ดีขออภัย
หอมยาจ้ะ
ดีใจ ที่ได้เดินมา แสนจะชื่นอุราพาหัวใจวิวร ธูปเทียนและดวงมาลา ธูปเทียนและดวงมาลาพวกดิฉันนำมาด้วยศรัทธาทุกคน
จักแล้วสวัสดีค่ะ
ความจนนั้นอย่าได้มี
ชื่อสัสิธรค่ะ แม่สัสิธร
วงชนละที่ท่านมาฟังให้ประสบสุขธรรมเช่นความปรารถนา
ทอทงทอทงรอเรือ
แม่ตัน
สิงเสื้อค่ะ
สินกันนั่นล่ะ
สิงค่ะ สิงเสื้อค่ะ
เสื้อบ่
จ้าจ้า
ตัสมา
น้องบัวค่ะ
กา สวงฟุงสโน สามโมสอน ขับร้องสารพันสำเร็จสิ้นฉันขออำลา เจอหน้าไม่พวันก็จะกันไปคนทาง ขณะนางนาคนารีพอจุงกี หนุ่มข้านอง
อันนี้
พี่น้องมาในงานทางอาจารย์พี่สู้ทรง หัวข้าขออำลา บาปแค่ คำมันปลา เพื่อนยิงที่มาเชงสารพันในวันนี้ สวัสดีจงมีชัยจากกันไป จงมีโชค ดับโชคทุกภัยก่อนจะไป อำนวยพร ปล่อยวอนมุทสิทธิ์จงสถิตสถาวโล จัตโล
ใจจอย
ติธรรมทังสิดวงที่พวงให้ อายุคนโยวันโน
ฝากฝากมันนะมันยายบรรณสินวลเดี๋ยวเราก็มาให้แตะมือนั่นล่ะ
อายุสุโข วันนาสุขัง ขอให้อายุนาน
เออข่อยฮู้อยู่
อยู่ยืนนานสถาพ
ก็เลยฝากน้ำยายบรรณสินวลเดียวเจ้าของบ่ได้มาจังซี่นะ
ร ร้อยปียามียศ
สารพันนังนนาเด้อสารพัน
อยู่ยืนนานพระวัสสา วันนา
ใส่จอยเด้
คือผิวพรรณ
หุ่นเด้ลงทะเบียนอยู่
ใส่ห้องห้องเงินทองคำ สิ่งใด ที่ควรดังขอให้ดังสานิดดี
เดี๋ยวไปแดดกันไล่เฮาบัดนี้
แดดไล่อยู่เด้อ
นิ้วมือและนิ้วเท้าให้เข้าส่วนทุกประการ ผ่องใส วิไลตา ผิวโสภานาชมเชย สิ่งใด ที่ควรเคยอย่าละเลยเหลียวเสียงสา ดีชาสา